สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถตู้นะฮะ Commuter 2020 สังเกตนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนจอเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับก็เรียกว่าจอ Android ติดรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นจอตรงรุ่นใน Toyota Commuter เลยนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้แสดงผลของกล้องบันทึกหน้าอยู่นะฮะ มีไฟ cursor สีแดงกระพริบ อยู่มุมซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์บอกถึงการบันทึกของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องหน้าด้วยนะครับ เป็นกล้องหน้าแบบนี่ฮะเราจะเห็นว่าลักษณะของตัวกล้องนะครับ เป็นแบบนี้ เป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาใส่กับจอ Android เท่านั้นนะครับ ไม่มีลักษณะของหน้าจอของกล้องนะครับ มีที่ใส่เมมนะครับ และตั้งค่าอยู่ข้างๆนะครับ การเดินสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android นะครับต้องเป็น Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไปนะครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อยสวยงามนะครับ จอ Android เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะ ตัวนี้ยังติดตั้งกล้องถอยแบบ มีเส้นกะระยะและสามารถ เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัยนะฮะเราสังเกตเส้นนะครับ สังเกตเส้นในนี้นะฮะว่าเส้นมีการหมุนจริงไหมนะฮะเห็นไหมฮะ ผมหมุนพวงมาลัยอยู่นะฮะเส้นเลี้ยวนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นเอียงนะฮะ นี่ฮะ เส้นเอียงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พวงมาลัยเราปรับตรงแล้วนะครับ โอเค เดินหน้าครับ เดินหน้าก็ตัดเป็นกล้องหน้าทันทีเลยนะครับ Toyota Commuter ตัวใหม่ 2020 นะครับ อันนี้เป็น รถใหม่เลยนะครับ ป้ายแดงนะครับ ลองอีกทีนะครับพอเราเข้าเกียร์ถอย นะครับ สัญญาณไปรอที่กล้องถอยแล้วนะฮะ เห็นเส้นกะระยะนะฮะ เราหมุนพวงมาลัยนะครับ ผมหมุนพวงมาลัยอยู่เห็นไหมกล้องเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ นี่ครับ ถ้าผมหมุนพวงมาลัยไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พวงมาลัยก็จะเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมีความสนใจที่จะติดกล้องบันทึกหน้าและกล้องถอยแบบนี้ แบบเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ โอเคเลยนะครับ